ที่ได้ร้องเอาไว้ในเวอร์ชั่นของหม่อมน้อยที่ได้ทำในครั้งล่าสุดนี้นะครับผม เอาละครับวันนี้มาในบรรยากาศ ไทยๆไทยๆนะครับก็ เมื่อสักครู่นี้เข้ามาตั้งแต่ปากทาง เห็นรูปตกใจมากนะครับเป็นรูปคุณเปรม <laughs> โปรโมทอยู่หน้าทางเข้าในซอยนี้นะครับผมก็เป็นรูปที่คือปกติเนี่ยจะเป็นรูปของกันนภัทรในเวอร์ชันที่แบบว่า เป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นแล้วก็เป็นเสื้อแบบว่าแจ็คเก็ตธรรมดาแต่ว่าวันนี้ก็เป็นร้าน เป็นห้องอาหารแบบไทยๆนะผมก็จะมีการโปรโมทตั้งแต่ทางเข้ามาเป็นรูปของคุณเปรมมาเลยนะครับคุณเปรม ใครดูคุณเปรมแล้วบ้างสี่แผ่นดิน The Musical นะครับผมไปดูยัง มีหลายคนที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับผมก็เป็น ดูแล้วครับ ดูแล้วใช่ไหมครับชอบไหมครับชอบมากคุณเปรมพี่อุ้ยใช่ไหมฮะพี่อุ้ยเกรียงไกร นะครับก็ดีใจครับที่หลายคนได้ไปชื่นชมละครเวทีเรื่องนี้แล้วก็เป็นละครเวทีที่ตอนนี้ก็ถ้ารวมครั้งแรกแล้วก็เล่นมาประมาณ152รอบด้วยกันนะครับผมบทนี้เข้าเนื้อมากๆขึ้นใจมากๆนะครับ เอาล่ะ ถ้าพูดถึงความเป็นไทยจริงๆแล้วผมได้มีโอกาส ผูกพันกับความเป็นไทยหรือว่าเพลงไทยหรือว่าการอ่านกลอนตั้งแต่สมัยมัธยมตั้งแต่สมัยเรียนสุกุหลาบนะครับผมก็จะเป็นคนที่แบบออกไป นำร้องเพลงหน้าโรงเรียนนะครับผมหรือว่าเวลาที่มีงานประจำอย่างเช่นงานวันแม่งานวันพ่อนะครับผมก็จะเป็นคนที่ไปขับเสภา นะครับขับเสภาข้างหน้าโรงเรียนเป็นคนนำทุกคนแล้วก็จะแบบว่า ทุกคนก็จะแบบว่านำพวงมาลัยนำดอกมะลิมากราบคุณแม่กันนะครับผมก็เป็นบรรยากาศที่เรายังจำได้แล้วก็วันนี้นึกถึงบรรยากาศเหล่านั้นมากๆนะผมเพราะว่าได้มาเห็นห้องอาหารที่มีความเป็นไทยสูงมากๆอย่างห้องอาหารก้ามปูแห่งนี้นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมีกลอนสักบทหนึ่งนะครับผมมามอบกับทุกคนเป็นกลอนที่เราจำได้ขึ้นใจแล้วก็เป็นกลอนที่เกี่ยวกับประเทศไทยด้วยนะครับผมลองฟังกันดูนะครับ แป๊บนึงครับแป๊บนึงอันนี้พูดถึงกลอนยังไม่เพลงยังไม่ขึ้นเพลงยังไม่ขึ้น เป็นกลอนที่น่าจะเคยได้ยินกันนะครับผม ใครรามใครรุก ดาว แดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาดดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้น แล เสียชีพไปเสียสิ้น ชื่อกงเกียรติงาม ขอบคุณมากครับผม แล้วก็ฝาก